เมื่อคืนนี้มีออเดอร์ Skin care ชุดใหญ่มาจากอเมริกานะครับ ออเดอร์นี้เกือบ 10,000 บาท ในคลิปนี้เรามาดูขั้นตอนการแพ็คสินค้าส่งของทางร้านกันนะครับ สินค้าของทางร้านเราเนี่ยจะแพ็คของเป็นอย่างดีทุกๆชิ้นเลยนะครับ จะห่อ bubble เพื่อป้องกันการเสียหายนะครับ และถ้าหากมีการเสียหายเกิดขึ้นจริงเนี่ยทางร้านสามารถเคลมได้นะครับผม การจัดส่งภายในประเทศจะใช้เวลา 1-3 วันโดยประมาณนะครับ เมื่อห่อ bubble ที่ตัวสินค้าเสร็จนะครับ แล้วก็ขยับเอาสินค้าลงกล่องนะครับ ก้นกล่องเนี่ยมีการรอง bubble อีกหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อจะได้มั่นใจนะครับว่าสินค้าเนี่ยจะจัดส่งถึงมือลูกค้าโดยที่ไม่ได้รับความเสียหายใดๆ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่จัดเรียงสินค้าลงกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอากระดาษ reuse นะครับ เพื่อทำให้กล่องแน่นนะครับ แล้วก็ไม่เกิดการเคลื่อนไหวในระหว่างจัดส่งนะครับ จากนั้นเราก็จะมา print label เพื่อแปะกล่องนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งสินค้าให้ส่งภายในประเทศเนี่ยจริง ๆ เราสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับแปะ label ที่กล่องนะครับ และก็จะมีพนักงานจากแฟลชนะครับมารับสินค้าที่กิฟฟารีนทุกวันเลยสำหรับลูกค้าคนไหนอยากได้ชุด Skin care ตัวนี้ก็สามารถกดจิ้มในตะกร้าเหลืองได้เลยนะครับ และถ้าหากเราสั่งสินค้ากิฟฟารีนบ่อยๆนะครับ ผมแนะนำให้มาเป็นสมาชิก VIP member กับพวกเรานะครับ สามารถทักมาทาง inbox ได้เลย